สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับกลับมาพบกันนะครับกับผมเก่ง พรพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องมาชมพระส่องพระพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาชมมาส่องนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อครั่งนี่ หลวงปู่ทวดเนื้อครั่งนะครับ ที่เขาเล่นกันเป็นหลวงพ่อทองสุขวัดโตนดหลวงนะนี่นะครับ ก็นะครับเนาะเห็นไหมครับ เป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดนะครับเรานั่งบัวนะครับเนาะแล้วก็เนี่ย แล้วก็นะครับนี่เนื้อครั่งหลวงพ่อทองสุขนะครับ แล้วดูการเซตตัวของเนื้อครั่งนะครับเนาะ นี่เห็นไหมครับ เพราะหลวงพ่อทองสุขวัดโตนดหลวงนะครับเนาะท่านมรณภาพ ปลายปีนะครับเนาะปี 2500 นะครับเนาะ13 ธันวาคมนะครับเนาะท่านมรณภาพปี 2500 นะครับเนาะเห็นไหมครับ แล้วก็ประวัติพระรุ่นนี้นะครับเนาะเขาว่ากันว่าเล่น สร้างปี 2498 นะครับผมนะ นี่นะครับก็ดูเนื้อหานะนี่นะเนาะ เนี่ย แห้งๆนะครับ ดูไข่นะครับเห็นไหมครับนะ นี่นะครับ ดูนะครับ ดูข้างนะครับเนาะ นี่ แห้งนะพี่นะแห้งนะครับ เบา เบานะครับ เบาเลยแหละนะครับ แห้งนะครับเนาะ ด้วยความที่เขาทำมาจากไอ้นี่นะพวกนี้นะน้ำมันก็ระเหิดระเหยนะครับเนาะมัน มีอายุอะนะพวกนี้เนาะ นี่นะครับ เบานะครับเนาะ ด้วยความที่แห้งนะครับเนาะผ้าเก่านะครับผมนะ ก็นะครับ พอดีนะเพื่อนๆนะเนาะพอดีก็เมื่อวานนะครับ มี เพื่อนพี่นะครับเนาะเขาให้ผม รื้อหาพระให้นะเพื่อนๆนะเขาให้ผมรื้อหาพระให้นะครับ แล้วตอนนี้ ผมก็ไปเจอพระองค์นี้นะครับเนาะที่เก็บไว้จนลืมเหมือนกัน <coughs> นะครับ คือพระองค์นี้นะครับ ผมเคยทำเป็นแบบคลิปสั้นนะครับคลิป short นะครับเพื่อนๆนะที่มัน ที่ถ่ายแค่รูปอะนะครับเนาะก็คือหน้าหลังแล้วก็มีเพลงนะครับ คือยังไม่ได้ทำคลิปแบบลงกล้องส่องกันแบบจะๆนะครับ ก็พอดีนึกขึ้นได้ก็มาวันนี้นะครับ ก็มาลงกล้องแบบจะๆกันไปเลยนะครับผมนะ ก็มาดูแนวทางการเล่นหากันก่อนนะพี่นะเนาะว่าเขาเล่นเป็นยังไงอะไรยังไงนะพี่นะ เล่นพระนะครับ มันก็ต้องมีเหตุและผลมีข้อมูลนะครับเนาะไม่ใช่ว่าผมนั่งคุยแล้วก็ต้องเชื่อผมไม่ใช่นะพี่นะก็ดู ที่เขาเล่นหากันนะครับเนาะคนเราพูดภาษาเดียวกันนะครับ ไม่ต้องกลัว ผมไม่กลัวเพื่อนพี่คือไม่เข้าใจผมนะครับเนาะ ผม เข้าใจยังไง ผมก็พูดให้เข้าใจเหมือนกันกับผมนั่นแหละนะพี่นะครับเนาะ นะครับ นี่นะครับเนาะ ก็เนื้อครั่งนะพี่นะเราก็เล่นกันทั่วๆไปนะพี่นะ นี่นะครับ นี่นะดีๆพระนะครับ มีหมดแล้วครับเนาะเว็บ U เว็บ G ลงได้หมดนะพี่เห็นไหมครับก็เล่นกันหมดนะครับเนาะเห็นไหมครับเราก็เล่นเป็นเนื้อครั่งนะครับเนาะ นี่นะครับก็มี นี่ นะครับดีๆพระนะครับเนาะ นี่ก็มีไปลง ไอออกบัตรอะไรเขานะครับเนาะนะหลวงพ่อทองสุขนะครับเนาะเนื้อครั่งนะครับเนาะเห็นไหมครับก็มีไปออกบัตรนะพี่นะ นี่นะครับเนาะก็แนวทางการเล่นหานะครับเนาะว่าเขาเล่นกันยังไงนะครับเราก็พูดคุยกันนะครับผมนะแล้วก็ พอแนวทางการเล่นหาพิมพ์อะไรอย่างนี้นะครับแล้วเราก็มาดูที่องค์พระนะพี่นะเล่นพระมันก็แค่นี้นะครับผมนะ ก็อึ๊บแป๊บหนึ่งนะพี่นะ ก็ที่ผมบอกว่าผมลงคลิป short ไว้นะครับโอ้โหน่าจะหลัก เป็นปีแล้วนะพี่นะเป็นปีแล้วนะครับ เป็นปีแล้วนะครับก็ลงไว้ประมาณนี้พี่นะ <laughs> เนี่ยนะครับ เป็นปีแล้วล่ะนะพี่นานแล้วนะครับเนี่ยมันก็ลงอย่างเงี้ยหน้าหลังแล้วก็เนี่ยนะครับ ไม่ได้ลงกล้องส่องนะครับเนาะนะครับก็วันนี้มา ลงกล้องส่องกันนะครับผม ก็มาลงกล้องส่องกันเลยนะครับผมนะ นี่นะครับ ก็จริงๆนะพี่นะเมื่อคลิปก่อนนะครับเนาะที่ผมพูดว่าแบบ เหมือนแบบในวงการนะพี่นะที่บีบพิมพ์พระเล่นนะครับเนาะบีบพิมพ์พระเล่นเพื่อที่จะขายแพงๆนะครับผมนะครับทุกวันนี้โลกโซเชียลนะพี่นะเนาะนะครับการดูพระส่องพระนะครับ ผมอาจจะไม่เก่งเหมือนใครนะครับเนาะผมอาจจะไม่เก่งเท่าใครหรืออะไรยังไงนะครับแต่การมองอนาคตนะครับการใช้ชีวิตผมว่าผม ไม่ด้อยไปกว่าใครแล้วกันนะนี่นะเนาะนะครับ คุณนะครับคุณเป็นมือใหญ่นะครับคุณหลงละเลงคุณบีบพิมพ์พระเล่นคุณขายแพงๆนะคุณพี่นะครับเนาะนะครับโลกโซเชียลมันทำให้คุณดังขึ้นจริงนะพี่นะครับแต่มันก็มีนะครับเหรียญมันยังมี2ด้านนะครับนะครับ มันก็เผยแพร่ข้อมูลต่างๆนะครับของพระรุ่นต่างๆที่คุณเขี่ยออกนะครับผิดพิมพ์นะครับเนาะเขาเอามาเล่นขึ้นมานะพี่นะครับพอข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ทางอะไรเข้ามานะครับเนาะ ถ้ามันเปิดเผยจริงๆว่าเฮ้ย สมเด็จท่านไม่ได้สร้างน้อยอย่างนั้นนี่หว่าถ้าไม่ได้สร้างน้อยจริงนี่หว่าถ้าไม่ได้สร้างแค่5พิมพ์นี่หว่านะครับหลวงปู่ทวดถ้าไม่ได้เล่นแค่นี้นี่หว่านะครับพระแพงๆนะครับเนาะ คือเฮ้ยเขาไม่ได้สร้างน้อยอย่างที่คุณพูดเนี่ยนะครับคือคุณขายแพงจริงนะครับนะผมไม่ได้ว่าคุณขายพระแพงแล้วเก๊นะครับแต่มันขายแพงเกินไงครับนะครับแล้วตอนนี้นะพี่ๆนะครับนะ พอคนซื้อนะครับเขารู้ว่าเขาซื้อแพงเกินถูกไหมครับนะครับ ของพระพวกนี้นะครับเนาะมันมีการรับประกันมันมีการซื้อคืนนะพี่นะมันต้องมีประกันคืนนะครับเนาะต่อให้คุณหัก 30% ก็เหอะนะครับแต่คุณ ต้องเอาเงินไปซื้อไปหมุนพระอย่างอื่นไงครับถ้าเขาไปแห่คืนคุณนะครับเนาะด้วยความที่คุณขายแพงเกินแล้วเขาไปซื้อคนอื่นที่มันถูกกว่านะครับนะครับ เพื่อนๆพี่ครับนะครับดูข่าวไหมครับธนาคารใหญ่ๆในต่างประเทศนะครับที่แบบเขาหมดความน่าเชื่อถือนะครับเนาะคนไปแห่ถอนตังค์อ่ะเจ๊งได้นะเพื่อนๆพี่นะครับ มันจะทรุดได้เลยนะครับผมนะครับ ถ้าคุณบีบคุณยังคิดว่าคุณบีบคุณยังคิดว่าคุณใหญ่คุณมีอำนาจคุณบีบมาเข้าเรื่อยๆนะครับเนาะ คนตัวเล็กๆนะครับคนตัวเล็กๆเซียนมือเล็กๆกลางๆที่เขาเริ่มจะแบบเขาก็มีสื่อในมือนะเพื่อนๆนะครับเขาก็ให้ข้อมูลนะครับ คนตัดสินใจว่ามันดีมันแท้ยังไงมันใช่ยังไงก็พวกด้วยเพื่อนพี่นั่นแหละครับที่เล่นพระด้วยกันนั่นแหละนะครับที่ว่าจะเชื่อใครจะอะไรยังไงนะครับพี่นะ มันก็แค่นี้เองนะครับเนาะนะครับ ถูกไหมครับสมมุติผม ซื้อ <coughs> บ้านมาหลังนึงแล้วกันนะสมมุตินะครับเนาะเฮ้ยมันดีนะมันดีนะเก่งนะผมซื้อมา10 ล้านสมมุตินะครับเนาะผ่านไปสัก5 ปี 6 ปีนะครับ ผมไปเจอบ้านแบบเดียวกันนี่แหละนะครับ ไปเจอบ้านอ่ะอาจจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะคนละพิมพ์นะครับอาจจะไม่เหมือนกันแต่พื้นที่ใช้สอยเท่ากันนะครับ50 ตารางวาเหมือนกันสมมุตินะครับ ราคาถูกมาเลยนะครับใช้อยู่ได้เหมือนกันนะครับขายแค่ล้านเดียวนะครับ เป็นผมผมก็ยอมคืน10 ล้านนะครับเอาคุณหักไปเลย 30% นะครับหักไป3 ล้านเลยนะครับมาซื้อบ้านล้านเดียวนะครับยังเหลือเงินอีก 5-6 ล้าน ถูกไหมครับ ยังเหลือเงินเก็บไปกินดอกอีก 5-6 ล้านนะไม่ต้องเป็นหนี้ด้วยถูกไหมครับ นี่แหละครับเหตุผลที่ว่านะครับเนาะนะครับ คือบางทีย่ามใจนะครับเนาะบีบเล่นเพื่อที่จะขายแพงๆบางที มันจะมีผลกระทบในวันข้างหน้านะครับนะผมไม่ได้พูดถึงใครผมพูดเพราะความเป็นห่วงนะครับนะผมไม่ได้อิจฉาอะไรใครนะครับเนาะ นะครับก็แค่นี้เองนะครับผมนะ ก็มาพรุ่งนี้นะนำมาลงกล้องสองกันนะครับ พระเครื่องนะครับเนาะนะครับพอแบ่งปันกันได้นะครับคนขายอยู่ได้นะครับคนเก็บใช้พุทธคุณได้มันก็นะครับเนาะมันก็ เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับของวงการนะครับผมนะมาพี่นะ หนึ่งกล้องนะครับผม นี่นะครับก็อย่างที่รู้กันว่าเนื้อครั่งนะครับดูนะครับดูหน้าท่านนะครับ ดูความแห้งความเก่านะครับเนาะของพระนะครับ2498นะนี่นะเนาะ2498ก็ประมาณ66นะครับ67 68 ปีนะพี่นะประมาณนี้นะครับ ดูนะครับไขข้างนะพี่นะ ขึ้นตามซอกนะครับ เนี่ยดูนะครับเนาะ ไข่ที่มันขึ้นตามธรรมชาตินะครับมันจะไม่ขึ้นเปื่อะเลอะๆไปทั้งองค์นะพี่นะมันจะมีเห็นไหมครับมันจะขึ้นตามที่แบบ น้ำไปออตรงไหนนะพี่นะน้ำข้างน้ำว่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ ส่วนมากมันจะออตามซอกนี่แหละคุณพี่เห็นไหมครับนะครับเพราะอะไรไม่นะครับนะ เวลากดไงครับนะเวลากดนะครับนะถูกไหมครับ น้ำว่านน้ำข้างเนี่ยนะครับเหมือนหลวงปู่ทวดปี97นะครับน้ำว่านน้ำข้างมันก็จะออตามซอกที่ไอ้แม่พิมพ์มันกดแล้วมันไม่ไอ้นี่ไงครับนะ มันไม่ได้อยู่ตามผิวนะครับมันจะอยู่ตามซอกเห็นไหมครับนะครับก็คือเป็นธรรมชาติการสร้างนะเพื่อนพี่นะครับผม นะครับพอน้ำว่านพวกนี้นะครับเนาะ นี่นะครับน้ำว่านพวกนี้นะครับ พอมันกดจากพิมพ์พระขึ้นมาถูกไหมครับนะครับมันเป็นน้ำไหมครับนะครับฝุ่นก็ไปจับอะไรไปจับมันก็เป็นไขเป็นว่านอะไรขึ้นมานะครับเนาะมันก็เป็นธรรมชาติของการสร้างนะครับ อีกชนิดหนึ่งนะครับผมนะ นี่นะครับ ดูข้างแล้วกันนะเพื่อนๆนะครับนี่ นี่นะครับเนาะ ก็ค่อยๆดูไปนะครับผม นี่นะดูความเก่านะครับเนาะ2498นะครับเนาะนะครับพิมพ์หลวงปู่ทวดนะก็นั่งบัวนะวันนี้นะ ดูด้านหลังนะครับ นี่นะเห็นไหมครับ การเซตตัวนะครับเนาะการบิดการเบี้ยวของข้างนะวันนี้นะ นี่นะครับผม นี่นะครับจะออกเนี่ยนะครับ นี่นะครับผม นะครับก็นะครับผมจะพูดตลอดนะเพื่อนพี่นะครับเนาะนะครับ เล่นพระนะครับเนาะ เล่นพระนะ ให้ดูที่พระนะเพื่อนพี่นะนะครับให้ดูที่พระนะครับเนาะ นะครับไอประวัติอะไรนั่นนะก็ฟังได้แต่ฟังเพลินๆนะครับแต่อย่าแบบเอามาเป็นแบบตัดสินใจนะเพื่อนพี่นะครับเนาะ เอามาเป็นแบบจัดเป็นตัดสินใจว่าพระองค์นั้นดีไม่ดีนะครับเนาะนะ เล่นพระให้ดูที่พระนะครับอย่าดูที่เจ้าของพระนะครับ อย่าดูว่าเขามีตำแหน่งอย่าดูว่าเขาขับเฟอร์รารี่อย่าดูว่าเขา <coughs> บ้านใหญ่หลังโตนะครับเนาะบางทีนะครับเพื่อนพี่นะครับ มันทำเพื่อนะครับบางทีเขามีผลประโยชน์นะเพื่อนพี่นะครับเนาะ <coughs> เห็นหุ้นฟอเร็กไหมครับนะครับที่แบบติดคุกกันเห็นไหมครับนะไปต่างประเทศนะครับเนาะ บ้านใหญ่หลังโตขับเฟอร์รารี่นะครับมีหลุยเป๋าหลุยนะครับเปิดแอร์ให้เป๋าเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างนี้นะครับเนาะนะครับทำไงนะครับ อยากมีชีวิตดีเหมือนฉันนะครับมาลงทุนสินะครับเนาะนะครับถูกไหมครับนะครับ มันมีผลประโยชน์เพื่อนพี่นะครับเนาะ บางทีนะครับมันมีผลประโยชน์นะครับเนาะนะครับเลือกฟังเรื่องคิดดีๆนะครับเนาะแนว มันก็มีให้เห็นนะเพื่อนพี่นะในหุ้นฟอเร็กที่ยังไอ้นี่กันอยู่นะเพื่อนพี่นะมันก็แค่นั้นเองนะครับผมนะ นี่นะครับ ก็คืออยากให้เสพ สื่อนะครับเนาะเสพสื่อก็คือ อยากให้คิดตามนะเพื่อนพี่นะไม่ใช่ใครพูดอะไรก็เชื่อเชื่อเชื่อนะครับเนาะนะครับ นี่นะครับผมนะ ก็โอเคนะเพื่อนพี่นะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับผมนะ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆพี่นะครับเนาะที่ นะครับแวะรับชมนะครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดแชร์กันมาตลอดนะเพื่อนๆนะพูดคุยกันนะครับผมนะแล้วก็ฝากเพื่อนๆพี่นะครับที่เข้ามาใหม่นะครับก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ